สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้ คุณนายเข้าครัวมีวิธีต้มไข่จำนวนมากมาฝาก ต้มยังไงให้ผิวไข่สวยงาม ไม่แตกระเบิดง่าย มีเทคนิคนิดหน่อยค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกัน วันนี้จะต้มไข่ห้าร้อยฟอง อันนี้เป็นไข่เบอร์ห้า ใหญ่สุดก็เป็นเบอร์ศูนย์นะคะ แล้วก็ไล่ลงมา เล็กสุดก็เบอร์หก เบอร์หกนี่ก็จะเล็กมากๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีขาย อันนี้ก็ไปได้มาจากร้านขายส่ง เอาไข่มาเรียงใส่หม้อที่จะต้มไว้ นี่ค่ะ ตอนซื้อไม่ได้เช็คไข่ก่อน มีไข่ร้าวไข่บุบปนมาด้วย เจองี้เราต้องแยกออกมาค่ะ ต้มต่างหาก แล้วก็อย่าซื้อไข่มาพอดีนะคะ ให้ซื้อเผื่อแตกเผื่อร้าวไว้ด้วย มีหม้อใบใหญ่แค่ไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ พอดีที่บ้านมีใหญ่สุดแค่นี้เอง ต้มครั้งละมากๆค่ะ จะได้เสร็จไวๆ ต้มน้ำในหม้ออีกใบให้ร้อน ให้ร้อนแค่พออุ่นๆนะคะ ให้เอามือจุ่มลงได้ อย่าให้ร้อนมาก ตรงนี้ย้ำเลยนะคะ ว่าอย่าให้ร้อนมากเกินเด็ดขาด ไม่งั้นตอนเทน้ำลงไข่ ไข่จะแตกร้าวหมด ที่ต้องใส่น้ำอุ่นลงไปนี่ก็เพราะว่าต้องการย่นระยะเวลาให้น้ำร้อนเร็วขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจ เราก็ใช้น้ำเย็นปกติจากก๊อกได้เลย เสร็จแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ แล้วก็ตั้งเวลา สี่สิบ นาที ใน สี่สิบ นาทีนี้เราก็จะค่อยๆเร่งไฟให้ค่อยๆร้อนทีละหน่อยทีละหน่อย จะไม่เปิดไฟแรงตั้งแต่ทีแรก เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย ไข่จะแตกไหลทะลักออกมาหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะปรับไฟครั้งละ สิบ นาที สิบ นาทีแรกก็จะอ่อนสุดเลยค่ะ แล้วก็เร่งขึ้นเร่งขึ้นจนครบ สามสิบ นาที พอน้ำเดือดก็จะต้มต่ออีก สิบ นาทีก็เป็นอันเสร็จค่ะ ช่วงแรกที่เราต้มใช้ไฟอ่อนเราก็จะปิดฝาหม้อด้วย เพื่อช่วยให้น้ำร้อนเร็วขึ้น ปิดไว้ค่ะจนน้ำเริ่มเดือด พอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บเราก็เปิดฝาหม้อออกเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วก็จะมีฟองลอยขึ้นมา เราก็ตักออกให้หมดค่ะ อย่าให้เหลือ ถ้าหากว่าเราไม่ตักออกเนี่ย ฟองก็จะติดบนผิวไข่ ทำให้ไม่สวยงามค่ะ จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะต้มไข่ต่อไปอีก สิบ นาที ก็เป็นอันใช้ได้ น้ำเดือดแบบนี้แล้ว เราก็จะไม่ค่อยกังวลเรื่องไข่แตกอีกแล้วนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะมีไข่แตกก็ไม่เป็นไรค่ะ ไข่ก็จะไม่ทะลักออกมาอีกแล้ว เพราะว่าพอเย็นแล้วเนี่ยผิวไข่ก็จะหดปิดกลับสนิทได้เหมือนเดิมค่ะ ลองต้มดูสักนิดหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ จะได้รู้ระดับไฟ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ จะได้ปอกเปลือกได้ง่ายๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็ต้มไข่เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นค่ะ เพื่อเรียงกลับลงไปในถาดไข่ตามเดิม ไข่เนี่ยพอเราตักขึ้นมาปุ๊บ ผิวเขาก็จะแห้งเลยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ ก็แห้งหมดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเช็ดค่ะ ทีนี้เราก็จับเรียงใส่ถาดไว้ตามเดิมได้เลย ถ้าเราจะเอาไปแก้บน เราจะใส่ตะกร้าหรือว่าใส่ถาดแบบนี้ก็ได้ ถาดไข่นี่ทางร้านเขาก็จะคิดเพิ่มค่ะ เพิ่มอีกถาดละประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทก็แล้วแต่เขาจะคิดอะค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเที่ยงคืนพอดีเลยค่ะ ห้าร้อยฟอง พรุ่งนี้เราก็จะไปวัดกันค่ะ มีอยู่วัดหนึ่งที่คนเอาไข่ไปแก้บนมากมาย ที่นี่ค่ะ คุ้นตาไหมคะ วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ก็จะมีคนมากราบสักการะหลวงพ่อเยอะเลยค่ะ เราเอาไข่มาวางบนชั้นแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาถวายเราก็ปอกไข่ออกสัก สองสาม ฟองค่ะ พร้อมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวด ทางวัดจะมีชั้นให้วางของแก้บน วางเรียงอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็ตั้งตรงกลางได้ เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อข้างในกันก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นองค์หลวงพ่อจำลองนะคะ เพื่อให้คนได้แก้บนแล้วก็ปิดทอง ส่วนหลวงพ่อองค์จริงค่ะ จะอยู่ที่โบสถ์ใหญ่ โบสถ์ใหม่หลังนี้ค่ะ หลวงพ่อโสธรก็คือองค์ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ องค์นี้ค่ะ ส่วนองค์ที่อยู่ด้านหลังเป็นพระประธานโบสถ์ รอบๆก็จะมีพระบริวารรายล้อมอยู่นะคะ เราไหว้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ รอ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ลาไข่กลับได้เลย ถ้าหากว่าใครไม่อยากเอาไข่กลับก็มีโต๊ะบริจาคอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันต่อค่ะ ที่นี่ก็คือวัดเทวราชกุญชรค่ะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี อยู่ย่านเทเวศร์ ฝั่งหนึ่งก็จะติดกับคลองผดุงกรุงเกษม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้เรามาเย็นค่ะ โบสถ์ปิดไปหมดละ เดี๋ยวเราออกไปซื้อปลากันก่อนค่ะ ต้องเดินออกไปทางหน้าวัด อันนี้ค่ะ เจอซอยแรก อันนี้ก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ซอยนี้ชื่อซอยศรีอยุธยา สิบเก้า เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ มาเย็นๆแบบนี้ร้านข้างนอกก็ปิดหมดแล้วค่ะ เราต้องเดินทะลุอาคารตรงนี้ไปค่ะ ไปด้านในเลย จะมีร้านขายปลาเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ มีให้เลือกมากมายค่ะ มีอยู่หลายร้านเลยค่ะ เดินดูก่อนนะคะ เลือกร้านแล้วก็สอบถามราคากันดีๆก่อนค่ะ ซื้อแล้วเขาก็มีบริการส่งให้ถึงท่าน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องหิ้วไปเอง กบพลาสติกหรือเปล่าคะเนี่ย จิ้มแล้วนิ่งมาก แต่จริงๆแล้วเป็นกบจริงๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินออกทางท้ายตลาดเลยนะคะ จะเลียบคลองไปค่ะ ทางด้านนี้ก็ต้องมาหลายๆคนหน่อยนะคะ แอบเปลี่ยวนิดนึงค่ะ ไม่งั้นก็ย้อนกลับทางเดิมค่ะ เดินออกมาโผล่ตรงนี้เลยค่ะ ลานจอดรถหน้าองค์เทพทันใจ เดี๋ยวเราไหว้องค์เทพทันใจกันก่อนนะคะ มีร้านขายพวงมาลัยค่ะ ตรงทางไปท่าน้ำ พวงมาลัยพวงใหญ่ ยี่สิบบาท สวยด้วยค่ะ แล้วก็แบงค์อีกสองใบ จะเป็นแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบ หรือแบงค์ร้อยอะไรก็ได้ค่ะ เอาใส่มือองค์เทพ แล้วเราก็เอาหน้าผากเนี่ยค่ะ จิ้มไปที่นิ้วขององค์ท่าน แล้วก็อธิษฐานขอพร เสร็จแล้วเราก็เอาเงินในมือท่านออกค่ะ ออกมาใบหนึ่งก็ใส่ตู้ของทางวัดไป อีกใบหนึ่งเราก็มาประทับยันของท่าน เก็บไว้เป็นสิริมงคลค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราไปปล่อยปลากันนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ เดินออกไปทางด้านหลังเลย เดินตรงไปท่าน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงข้างทางก็จะมีร้านขายพวงมาลัยอยู่เยอะแยะเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ตรงท่าน้ำนี่ก็มีปลาขายค่ะ เดินออกมาก็จะมาเจอกับศาลาท่าน้ำ ตรงนี้ก็ปล่อยปลาได้นะคะ ก็จะมีสไลเดอร์ให้ปล่อยปลาอยู่ค่ะ แบบนี้ค่ะ หรือเราจะไปปล่อยที่โป๊ะก็ได้ค่ะ ตรงนี้พ่อค้าเขาก็จะมีจัดเป็นกะละมังกะละมังแบบนี้ขาย อันนี้เราปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ น้ำจะลึกค่ะ ต้องเอาปลาที่แข็งแรงตัวใหญ่ๆหน่อยค่ะ จะได้รอด แล้วก็ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่นี่ก็จะมีเรือวิ่งเข้าออกท่าค่ะ จะมีคลื่นซัดโป๊ะด้วย คลื่นใหญ่นะคะเนี่ย โป๊ะโคลงเคลงเลยค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องทำทานค่ะ ที่นี่ปลาเยอะมากค่ะ ส่วนมากจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ไหนมีขนมปังที่นั่นก็ต้องมีนกค่ะ แต่ที่นี่จะห้ามให้อาหารนกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พาออกมาไกลเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะทำอะไร ฝากติดตามคุณนายเข้าครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ